ไอ้นี่เหรอที่ถูกไล่จากโรงเรียนเก่า
กูได้ยินว่าแม่งแสบไม่เบานะเว้ย ขนาดม หกอะแม่งยังซัดร่วงมาละ
เปายี่สิบสี่เด็กเดินตามเขาเยอะนะเว้ยอย่างมึงอะสู้เขาไม่ได้หรอก
รถเสียจะน้องสาวไปขึ้นดอยกับพี่ไป
มึงจะยอมโดนกระทืบเพราะผู้หญิงคนเดียวเหรอไว้กัน
ถ้าเป็นแฟนพวกมึงสองคนมึงทำไงอะ
กันต้องสัญญากับปินก่อน ว่ากันจะไม่ไปมีเรื่องกับใครอีก ปินไม่อยากเห็นกันต้องมาเจ็บแบบนี้อีกนะ
ต่อให้เจ็บมากกว่านี้ กันก็จะทำเพื่อปิน
ใครมันกล้าทำพี่ขนาดเนี้ยเบียร์จะไปเอาคืนนั่นเอง เฮ้ยจอด
เฮ้ยนั่นมันเพื่อนก้าไม่ใช่หรอ
เพื่อนที่หักหลังเราอะจะไว้ใจอีกได้ไง
ปินเชื่อนะว่าการเป็นเพื่อนอะมันไม่ได้ยากหรอก แต่ที่ยากกว่า คือการรักษาความเป็นเพื่อน
มึงอย่ายุ่งเรื่องนี้ไม่ได้เหรอวะเบียร์ถือกูขอ
แล้วมึงไม่เสือกเรื่องไอ้กันสักเรื่องไม่ได้ไงวะ
ตอนนี้มันเป็นเพื่อนกู
กูก็เพื่อนมึง กูขอเตือนพวกมึงในฐานะเพื่อนนะ มึงเลิกยุ่งกับไอ้กันไม่งั้นมึงจะซวยไปด้วย
มึงจะไปไหนวะ
ต้องไปจบปัญหานี้เอง
มึงไปคนเดียวไม่รอดหรอก
กูไม่ได้อยากไปมีเรื่องกับมัน แต่กูควรไปเคลียร์กับมัน ด้วยตัวกูเอง
ให้เปามันเดี่ยวกับน้องมันตัวตัวใครเข้าไปเสือกถือว่าเป็นศัตรูแก๊งวัดเกต
กูคงไม่มีอะไรให้มึง นอกจากความเป็นเพื่อน ที่จะมีให้มึงไปจนวันตาย